แต่สงครามสมรสของเราก็สะท้อนความจริงในสังคมเช่นเดียวกัน
อืม
บอกว่าก็มีพ่อแม่บางคนเหมือนกันนะที่เป็นพ่อแม่รังแกฉันอย่างพ่อแม่ของยาดา
ฮะ อ๋อ
อ่ะทำไมอ่ะทำไมเธอดูแบบ
เออ
เกรงอ่ะ
ผมนึกว่ากำลังจะพูดถึงครอบครัวไหนที่เป็นข่าวคืออะไรอย่างนี้
เออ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 
เราก็กำลังลุ้นอยู่เลยว่าอย่างพ่อแม่ของ
ละคร
อ๋อละครนะ
ในใจไม่มีใครเลยนะออฟมีชื่ออะไรในใจเหรอพูดออกมาสิ
อ๋อโอเคโอเค ไม่มี
แต่
ไม่มีอะ
เมื่อกี้เหมือนไม่ใช่นะ
ใช่ป่ะพี่แจ๊ค
ไม่มี
เออ
พ่อแม่ของน้องออฟเอาเข้าตัวเอง
เธอเหมือนมีแล้วอ่ะ ไม่พ่อแม่เธอเลี้ยงเธอด้วยความรัก
เราอ่านข่าวมากไปแล
อ๋อโอ้เค
ว
แต่ว่าพ่อแม่ของยาดาอย่างที่บอกว่าคือเรื่องสงครามสมรสเนี่ยที่หลายๆคนอินเพราะว่าหูชีวิตจริงมันยิ่งกว่าละครเนี่ยมีอยู่จริงจริงๆนะ
ค่ะ
ครับ
และในละครน่ะสะท้อนให้เห็นได้จริงๆพ่อแม่ของยาดาเนี่ยใช้ลูกเนี่ยเป็นเครื่องมือในการหากิน
อืม
ถูกไหมในการเอามาใช้หนี้ของตัวเองตัวเองเนี่ยไม่รับผิดชอบตัวเองเลย
ค่ะ
อืม
แต่พอลูกบอกว่าหนูไม่อยากจะเป็นแบบเหมือนกับพ่อแม่แล้วอะหนูอยากจะเป็นแม่ที่ดีให้กับลูก
อืม ครับ
แม่ตัวเองยังมาแช่งอีกขอให้ลูกแกทิ้งแกเหมือนแกทิ้งฉันไปอีก
โห เนาะ
ตรรกะไม่สบายมาก
ค่ะ
เนอะ
<laughs>
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่คนดูก็บอกว่าโหมันเกิดขึ้นในสังคมจริงนะและสามารถสะท้อนมา
แล้วคือ
อืม
ได้
เลยเหมือนรู้สึกว่าคลายความโกรธตัวละครตัวนี้ลงไปได้แบบพอเราเห็นปมของเขาเหมือนกันมันมีเหตุมีผลของที่มาของแต่ละคนใช่ไหม
ไปได้เลย มีเหตุผล ใช
เนี่
่
คะ
ย
นี่
คนก็เลยเห็นใจเลยทีนี้
เห็นไหม
เห็นใจเหมือนกันเนาะ
เอ อ
เนาะ แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่อง ที่เห็นใจเหมือนกัน
แล้วอันนี้น่าจะร้องไห้เลยแหละไม่ใช่แค่เห็นใจอย่างเดียว
ร้องต่อเนื่องจากอังคารที่แล้ว
เมื่อคืน
ครับ
ค่ะ
มาที่วันจันทร์
ค่ะ
กับฉากที่บัวบงกชต้องบอกความจริงกับปนดนะคะว่าศาลเนี่ยตัดสินให้ปนดเนี่ยไปอยู่กับพ่อ
อืม ครับ
ปนดด้วยความสับสนว่าอ้าวตอนนั้นเราเหมือนจะ happy ending นี่
อืม
คือ ปนดน่าจะอยู่กับแม่ได้แล้วก็
ค่ะ
อืม
อยากจะไปหาพ่อเมื่อไหร่ก็ได้หรือเรายังกลับมาก็เรายังเป็น
ครับ
เรา
พ่อแม่ลูกกันเหมือนเดิม
กอดกันแล้วอ่ะ3 คน
อืม
ทำไมแม่โกหก
เออ
ทำไมพ่อแม่ทำกับปนดอย่างนี้
อ
ค่ะ
โอ้โ
า
เราก็ติ่งตั้งแต่ตอนปนดแล้วเนาะแต่พอ
ห ค่ะ
<laughs>
พี่แอฟพลั่งพลูออก
โอ้
โอ้โห
มาซุดลงพื้นทีนี้แหละโอ้เมื่อคืนนี้
นะ
เรียกได้ว่า
น้ำตาท่วม
กระดาษทิชชู่หมดบ้าน
<laughs> แล้วเรตติ้งนี่มาแล้วนะเมื่อ
เป็นไงเป็นไง
ค่ะ
คืนนี้
เป็นไงเท่าไหร่คะ
ทะลุ5แล้วนะฮะ
ว้าว
สงครามสมรสเมื่อคืนนี้ 5.2 ไปแล้ว
ถล่มทลาย
สุดยอดงั้นเดี๋ยวเราไปดูฉากนี้ที่เป็นฉากปวดใจพร้อมๆกันค่ะ
ถล่มทลายฮะ
ค่ะ
ศาลตัดสินให้พ่อเขาเป็นผู้ปกครองของนทคนเดียว แต่นทไม่ต้องห่วงนะลูก ยังไงแม่ก็ไปเยี่ยมนทได้ แค่เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบนี้ทุกวันไงลูก
ไหนแม่เคยสัญญาว่าถ้าแม่หย่ากับพ่อเสร็จแล้วทุกอย่างจะเหมือนเดิมไงน็อตจะไม่ต้องย้ายโรงเรียนไม่ต้องย้ายบ้านอะ ทำไมแม่ไม่รักษาสัญญา แล้ววันนั้นแม่ก็บอกน็อตแล้วว่าพ่อยอมให้น็อตอยู่กับแม่ ทำไมพ่อกับแม่ถึงไม่ทำตามที่บอกโนตอ่ะ ทำไมพ่อกับแม่ต้องโกหกโนตด้วย
แม่พยายามแล้วลูก แม่พยายามแล้ว แม่พยายามอย่างที่สุดแล้วลูก โนตเชื่อแม่นะทุกอย่างที่แม่ทำ แม่ทำเพื่อโนตนะลูก นะลูกนะ แม่เองแม่ก็อยากให้โนตได้ทุกอย่างอย่างที่โนตต้องการแม่อยากให้โนตยังเรียนอยู่ที่นี่ยังอยู่ในบ้านหลังนี้กับแม่ แม่ทำได้เท่านี้ แม่ทำได้เท่านี้จริงๆแม่พยายามแล้วโนตเชื่อแม่นะ แม่พยายามแล้วลูกแม่ ได้เท่านี้จริง โนตแม่ขอโทษ นาลิงเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าแม่ไม่ยอมให้โนตไปอยู่กับพ่อ เขาจะไปหาหมอมาช่วยรักษาโนต แต่แม่อยากให้โนตหายเร็วๆนะลูกนะ แม่ไม่อยากต้องรอหมอแม่ไม่อยากรอลูกแม่กลัวแม่กลัวจริงๆนะแม่ไม่อยากเห็นโนตต้องเป็นอะไรอ่ะ แม่เข้าใจแม่ไหม แม่ขอโทษ แม่ขอโทษนะ แม่ขอโทษ
โห
อะไรล่ะ <laughs> อะไรเนี่ย
<laughs> กล้องจับไม่ได้เหรอ
<laughs> จำทำไม <laughs> เมื่อคืนเนี่ยถอดแว่นแล้วก็
<laughs> ปาดน้ำตา
เช็ด ซับน้ำตาเพราะว่าแบบ
<laughs> โอ้
เด็กคนนึงเนาะคือบางครั้งเราคิดว่าลูกของเราอะยังเด็กอยู่เสมอ
ฮะ
เราไม่อยากให้เขาแบกรับแต่จริงๆอะเราคุยกับเขาได้แล้วเขาสามารถเข้าใจในเหตุผลของเราได้แต่เรื่องนี้ปนดรับบทหนักมากจริงๆแบกรับ
อืม ครับ
ค่ะ
ทุกความรู้สึกของทั้งพ่อแม่แล้วก็สังคมรอบข้างด้วย
อืม
ที่สำคัญฉากนี้นะคะไปดูพี่สัน
พุ่มกับอืม
ผู้กำกับนะได้โพสต์ผ่าน
ค่ะ
Instagram ส่วนตัวไว้นะบอกว่า ซีนเนี้ย take เดียว
อ่า
โอ้โห
ผ่าน
เทคเดียวเลยนะ
take เดียวผ่าน
โอ้โห
ฉากนี้แล้วเป็นฉากที่ปิดกล้องด้วยนะคะเป็นฉากสุดท้ายคือถ่ายมาทั้งเรื่องแล้วเหลือฉากเนี้ยฉากสุดท้ายถ้าถ่ายฉากนี้เสร็จปุ๊บแล้วปิดกล้อง
โอ้โห
พี่สารถึงก็บอกว่าเนี่ยอย่างที่บอก
เออ
ซีนสุดท้ายของเรื่องปิดกล้องแล้ว
ฮะ
take เดียวพี่แอฟกับน้องเจ้าคุณเล่น take เดียวคือพี่สารร้องไห้ปุ๊บพี่สารบอกอันนี้ผ่านแล้ว
พอเลิก
พอ นี่เลิกกองตั้งแต่บ่าย 2นะ
เลิกเร็วเลย
เลิกเร็วเลย
เทคเดียว
เพราะว่าเทคเดียว
เทคเดียวผ่าน
เอาอยู่
เนี่ยเขากำลังซึ้งกันเนี่ย
เหรอ
เออเราอะ
เหมือนเธอไง
<laughs> อะไร ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
คือถ้าพูดจริงๆนะถ้าดูละครคือจะไม่ดูกับเธอ
จริง
<laughs> อันนี้ด้วย
ถูก
แม่เราไปดูด้วยกันเอาทำไมจ๊ะ
อุ้ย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 
อะไรอะ
อุ้ยพูดถึงปนดปนดก็มา
เอ้า
อุ้ยปนดสวัสดีค่ะปนดเข้ามาเลยลูกเข้ามาเลยลูก
สวัสดีครับลูกมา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 
เอาสวัสดีจ้า
อุ้ยทำไมปนดมายืนอยู่ข้างเสา
มายืนแอบดูเรา
อุ้ย
มาทำอะไรครับวันนี้
น้องก็ตกใจ
ปนด
ผมจะมาดูพี่ๆครับ ผมจะมาสวัสดี
เดี๋ยวเรา
อ๋อยังไม่มีไวเลส
ขอไวเลสให้ลูกก่อน
ไปแต่งหน้าครับ
เอามาลูกเอามา
เอาขอไม้หน่อยขอไม้หน่อย
เอามา ยังไงนะลูก วันนี้มาทำอะไรที่ช่อง
คือผมมาแต่งหน้าครับเขาจะ
ครับ
อ๋อ
มีพวกพี่ๆครับเขามาสัมภาษณ์ผมครับพวกพี่ๆสื่อ
อุ้
อ๋
อย่าง
ย
อ๋อวันนี้มา
พี่แจ็คกะลีน
อ
สัมภาษณ์
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาพี่แจ๊กกะลี
อ่
จ้า
นโอ้มาสัมภาษณ์เลยอยากรู้เหรอว่าแบบว่าเด็กชายคนไหนนะที่ทำให้คนไทยร้องไห้ทั้งประเทศเนี้ยเหรอลูก
า
คนไหนนะ
ป่าครับ
ฮะ
ผมแค่มาแต่งหน้าครับแล้วก็จะเตรียมไปสัมภาษณ์แต่ว่าผมอยากมาเยี่ยมพี่ๆครับอยากมา
อ๋อ โอ
อ๋
สวัสดีครับผม
้ยน่า
ครับลู
อน่ารักมากน่ารัก
ก
รักอ่ะไหนๆมาแล้วถามเลยได้ไหมล่ะ
มาก อ่า
ฉากเมื่อสักครู่นี้พี่สามบอกเทคเดียวผ่านเลยเหรอครับ
จริงไหมเทคเดียวจริงไหม
ครับจริงครับ
ที่ร้องไห้กันเมื่อกี้นะ
หุย
ครับ
โห
โอ้โหแล้วเตรียมตัวนานไหมลูกกับพี่แอฟอ่ะ
ก็ไม่นานนะครับ
อืม
พี่สันเขาบีบ
เราประมวลอะไรในหัว
<laughs> ตอนนั้นนะไม่ใช่ตอนนี้ใช่ไหม
ตอนนั้น
ตอนนั้น
สิ่งที่พี่สันพูดมาครับ
ที่ต้องเข้าฉากนี้ พี่สันพูด
พี่
อ๋อ
ว่าไงจะเข้าฉากนี้
สันเขาบีบผมว่า
อ่าฮะ
ก่อนหน้านั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
อ๋
อืม
เขาถามผมผมก็เลยบอกว่าก่อนหน้านั้น
อ
ผมน่าจะไปศาลใช่ไหมครับพี่สันเขาบอกว่าใช่ครับ
อ่า
อ่า
แล้วพี่สันเขาก็ถามว่าเกิดอะไรต่อครับผมก็เลยบอกว่าผมไปขึ้นศาลแล้ว
อืม
ก็ศาลก็จบครับแล้วพ่อแม่บอกว่าจะอยู่ด้วยกันครับ
อ่า
อ่า อ่า
ในภาพในใจเราคิดอย่าง
แล้วก็ ครับ
อ่าอ่า
นั้นอืม
ในใจเราคิดอย่างนั้นครับพี่สันเขาบีบมาแบบนั้นครับว่า
อ๋อ
แล้วทีเนี้ยตอนเนี้ยเราต้องมาเจอ
โอ้โห
เรื่องแบบนี้
อืม
เออ
เรื่องตอนนี้ครับ
เออ
อืม
ที่มันผิดใจเราครับ
มันรู้สึกว่าไง
อ่า
เออ
คือมันบิดผิดใจเราไปเลยครับ
มันไม่ใช่อย่างที่เราเข้าใจ
ครับ
เออ
คือมันไม่ใช่อย่างที่เราเข้าใจครับ
อืม
อืมเราก็เลยหลั่งน้ำตาเลยทีนี้
แล้ว ครับเราก็เลยหลั่ง
เออ
เราเลยรู้สึกยังไง
น้ำตาครับเพราะเราอยากอยู่
อืม
กับทั้งกับแม่กับพ่อเรารักพ่อแม่เท่ากันเราอยากให้
อ๋
อืมอืม
พ่อแม่อยู่ด้วย
อ
อืมอืม
กันครับ
เออ เนอะมันไม่ใช่ว่าเราไม่มีเรามีมือซ้ายมือขวาเราจะไม่มีมือข้างใดข้างหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้เราต้องมีทั้งสองมือ
ใช่ไหมแต่นี่มัน
สำคัญเท่ากัน
กลายเป็นว่านึกว่าจะได้อยู่ในมือนี้ต้องไปเปลี่ยนมืออีกทีนี้ตอนเห็นพี่แอฟเขาพรั่งพรูกลับมาตอนนั้นเนี่ยความเป็นปนดตอนนั้นเป็นยังไงบ้างลูก
เออ โห
ตอนถ่าย
ก็สงสารแม่ครับแล้วก็
สารแม่
เพิ่งรู้ครับว่า แม่ก็ต้องแบกรับอะไรหนักเหมือนผมค่ะ
อืม
ไม่ใช่
อ๋อ
คือไม่ใช่ แม่มีเรื่องแล้วมาปิดบังผมอย่างเดียวครับ
อืมเข้าใจแม่ขึ้น
คือที่ผมร้องไห้มาคือ
อืมอืม
ผมไม่เข้าใจครับว่าทำไมต้องไปอยู่กับพ่อในเมื่อพ่อกับแม่ก็บอกกันแล้วว่าจะอยู่ด้วยกันอยู่ทั้งสองฝ่ายอยู่ทั้งสองฝ่ายครับ
อืม อ่า อืม
แต่ผม
อืม
โดน แบบที่ผมไม่รู้ครับว่าผมต้องไปอยู่มือข้างนี้ครับทั้งนั้นที่ผมก็อยากอยู่ทั้งสองมือครับ
อ่า
ว
อืม
ที่ผมอยากอยู่ทั้งสอง
าย
โอ้นี่ไง
ที่
แต่สุดท้ายเมื่อกี้ปนดพูดเอ้ยไม่ใช่ปนดเจ้าคุณพูดดีมาก <laughs> บอกว่า ผม เข้าใจแม่ครับว่าแม่ต้องแบกรับอะไรอุ้ยดูดิแล้วหัวใจ
เออเออเออ
อืม
ดวงน้อยๆอ่ะต้องมาแบกรับหัวใจของผู้ใหญ่ดวงใหญ่ๆอ่ะ
เออ
หนู
แล้ว
หนูเป็นลูกบังเกิดเกล้า
ตอนเนี้ย
แล้วตอนที่พี่เราให้ช็อตหนึ่งนะคือตอนที่ขึ้นรถไปแล้วแล้วเกาะกระจกรถอ่ะโอ้โห
โอ้โห ที่ต้องจากกันน่ะ
เออ
โอ้โห
นี่รู้ตัวไหมว่าตอนนี้เราทำให้ผู้ใหญ่ทั้งประเทศเสียน้ำตาเพราะการแสดงของเราอันนี้คือชมนะลูกนะ
จริง ใช
เพราะการแสดง
่
ไม่รู้เลยครับ
ของเรา
ไม่รู้เลย
เอาเมื่อคืนน่ะ
ไม่นี่ แล้วรู้หรือเปล่าว่าพ่อแม่เพื่อนเราอ่ะเข้าไปชมเราในไลน์กลุ่มโรงเรียนด้วยนะ
หนูรู้ยังเนี่ย
รู้ครับแม่ให้ดูครับ
เออ
เหรอ
ยังไงยังไงลูก
ชมว่าไงลูก
คือเขาชมว่าเล่นเก่งเล่นถึง
แน่
ร้องไห้เลยลูกเขาก็
เออ
ร้องไห้ตามเอาเหรอ
ดูด้วยครับ
เออ
ลูกเขาหมายถึงเพื่อนผมที่โรงเรียนนะครับ
ครับ
เหรอแล้วเพื่อนๆมีมา
ครับ
อ๋อ
ทักที่โรงเรียนไหมครับ
มีครับมีเลยครับมีเยอะครับ
รอเดี๋ยวรู้สึกพรุ่งนี้จะเปิดเทอมแล้วใช่ไหม
ครับพรุ่งนี้เปิดเทอมนะครับ
เตรียมตัวเตรียมปากกาไปเรียงแจกลายเซ็น
<laughs> น้องเขินเลย
เขินเลยเขินเลย
ปากกานะเอาไว้เรียนครับ
โอ๊ย
เอาแล
แม่นุ้ย
้ ว เจ้าคุณ
ยอมแพ้ ขอยอมแพ้เลยยอมแพ้เจ้าคุณเลยอะแต่มีอีกเรื่องหนึ่ง ปนด
ครับ
คืนนี้ ไปแอบเห็นมาว่าออนลินเขาเป็นลมเขาเป็นลมแล้วเขาเอิกอ้างด้วยป่ะหรือเขาเป็นอะไรอ่ะแล้วที่บ้านเรามีลูกโป่งแล้วจัดงานเฉลิมฉลองอะไรยังไงหรือเปล่า
อืม นี่เหรอนี่เหรอนี่เหรอ
เป็นลม
อ๋อ อันนี้เหรอครับ
ครับ
เนี่ยแล้วมีลูกโป่งอ่ะเขาจัดงานอะไรอ่ะ
อันนี้หลอกถามเด็กอยู่หรือเปล่า
เฮ้ยผมเห็นผมก็ตกใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากรู้เราก็ไปลุ้นด้วยกันที่ละครเรื่องสงครามสมรสนะคะเวลา
อ่ะ
สองทุ่มครึ่ง ครับทางช่องวัน31ดีกว่านะครับ
เย้
ไปลุ้นด้วยกันกับปานนท์นะครับ
ลูกคืออย่างงี้ ลูกจะรีบไปแล้วใช่ไหม
เรื่องนี้ไปพี่แจ๊กกะลินรออยู่เนาะ
ครบถ้วนเลย
โอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณเจ้าคุณ
ขอบคุณครับปนด
ขอบคุณค่
ด้วยนะ
สวัสดีครับ
ะ
เก่งมากเลยอ่ะ
สวัสดีลูก
ครับ
พี่ฝากไมค์ออกไปด้วยนะ
ตอนนี้สื่อรออยู่
ครับ
ลูกนะ ฝากไมค์ออกไปเลยนะ ขอบคุณนะ
<laughs> ขอบคุณ
สวัสดี
คะ
ครับบ๊าย
ครับ
สวัสดีค่
บาย
ผมสวัสดี
เก่งมากเลยเก่งมากเลย
ะ
เดี๋ยวรอดูในละคร
บ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีครับผม
นะ
นะ
คืนนี้เราดูต่อ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
โอเ
ครับคืนนี้
ครับ
ค
สองทุ่มครึ่งนะคุณผู้ชมอย่าลืมนะสงครามสมรสนั่นเองค่ะสื่อมารอและเนาะอุ้ยดังใหญ่แล้วอะดีใจอะ
ครับ เนาะ
เนาะ
เพราะน้องเขาเป็นถือว่าเป็นนักแสดงเด็กคุณภาพอีกคนหนึ่งประดับช่องวัน 31ของเราเลยก็ว่าได้
ค่ะ
นี่หลายสื่อ
นะคุณผู้ชม
ค่ะ
นะมาสัมภาษณ์น้องคนเดียวเลยนะวันนี้สัมภาษณ์
ก็วันนี้
ใช่ไหม
เดียวอ่ะ
ก็อยากรู้ว่า
คนเยอะมากเลยที่สุดแกรมมี่อ่ะ
เปิดวาร์ปเลยอ่ะ
เอ
จ้า
อ
มากความสามารถจริงๆ
ค่ะแต่พรุ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้
นี้น้องเตรียมปากกาไปเรียนหนังสือนะ
เข้าใจไหมครับแม่
เดี๋ยวฉันต้องขอเคล็ดลับคุณแม่น้องเจ้าคุณแล้วแหละว่าเลี้ยงลูกยังไง
เออ
ฉันจะได้ไปเลี้ยงลูกให้ดีอย่างนี้บ้าง
เออ